ได้เอาใหม่ได้ลูก
สามสองอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า JimmySea ค่ะวันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
รางวัลคู่จิ้นหน้าใสครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกก่อนเลย
ครับ คือนี่เป็นครั้งแรกของผมกับซีที่ได้ขึ้นเวทีในฐานะผู้รับรางวัล ใช่ ปกติก็จะขึ้นเวทีในฐานะเป็นแบบศิลปิน นักร้อง นักแสดง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาในฐานะผู้รับรางวัลก็ รู้สึกเหมือนได้ อะไรบางอย่างครับหมายถึงมันมันตื่นเต้นมากถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าฮอลจะเล็กกว่าคอนเสิร์ตที่เราไปเล่นแต่ว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆจริงๆใช่ตื่นเต้นมากๆจริงๆครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ได้มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ยี่สิบ
เออ เออคนละ feel ด้วยเนาะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ ครับก็ขอให้คมชัดลึกอวอร์ดเนี่ย เขาเรียกว่าไงโตโตยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ เราก็รอดูการเติบโตไปเรื่อยๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน เพราะเราก็ ตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็ดูคมชัดลึกมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยแล้วเราก็ติดตามมาเรื่อยๆก็ไม่คิดว่าวันนี้เราจะได้มาร่วมงานแล้วก็ขึ้นรับรางวัลด้วย
เหมือนแบบว่าปีนี้เนี่ยคือเป็นปีที่เราแบบได้รับความรักแบบว่าจากแฟนๆแล้วก็จากแบบหลายๆคนเยอะมากเออรู้สึกไหม
ก็อันดับแรกเลยถ้าจะเปิดประเด็นนี้ก็คือต้องขอบคุณพี่อ๊อฟผู้กำกับครับแล้วก็เรื่อง Last Twilight ที่ทำให้แฟนๆแล้วก็หลายๆคนรู้จักเรามากขึ้น
แบบว่าเหมือนแบบแฟนๆพูดถึงแล้วก็แบบว่าเออเหมือนคนแบบรู้จักเราเยอะขึ้นเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคือแบบเราจะต้องแบบ เราทำอะไรกับสิ่งนี้ได้บ้างเออ
ทำอะไรกับสิ่งนี้ได้บ้างอา
คือหมายถึงว่าเราจะเอาตรงนี้ไปพัฒนาหรืออะไรยังไงของเราบ้าง
อ๋อ
ก็ เอ่อเรียกว่า ผมจะใช้คำว่าเราเริ่มเป็นจุดสนใจของของผู้คนมากขึ้นงั้นคือถ้าถามว่าเราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างก็อย่างที่เห็นที่ผ่านมาคือเอ่อเรื่องหรือว่าผมก็คือเรื่องการแบบมารยาทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือผมกับซีคือค่อนข้างที่จะ
อ่า
respect ในด้านนี้กับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เสียลูก
ก็ ดีใจครับที่มีคนรักเราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นกำลังใจแล้วกันกำลังใจที่ค่อนข้างเยอะเลยในการทำงานก็ ขอบคุณแบบหลายๆกำลังใจ
จริงจริงๆอย่างที่อย่างที่หมอจิมพูดเนอะว่าคือแบบเอ้ยคนแบบว่ามองเห็นนะว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราทำเนอะแบบว่ามีความน่ารักมีความใส่ใจมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยเออเราชื่นอกชื่นใจไหมว่าสิ่งที่เราเป็นอะคนเห็นและรับรู้
เอ่อ ส่วนตัวรู้สึกเฉยๆครับเพราะว่าเราหมายถึงว่าเราทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแค่บังเอิญมีคน เห็นเรา
อ่า
ในณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ทำแบบนี้มาโดยตลอดจนตอนนี้ก็มีคนเห็นมากขึ้นแล้วก็ยินดีกับเอ่อทุกๆคนเลยที่เอ่อเห็นว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะหลังจากนี้ไปนะแฟนๆจะได้เจอเราเราอะไรยังไงบ้างอีกเพราะแฟนๆโหตอนนี้ก็คือ JimmySea จิมมี่ซีตลอด
ครับก็เดี๋ยวมีงานอีเวนต์แล้วก็งานอื่นๆอีกมากมายครับแล้วก็มี fan meet ต่างประเทศอีกส่วนงานที่ไทยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแน่นอนไม่หายไปไหนครับ
ก็เดี๋ยวจะมีให้ติดตามทางช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาเรื่อยๆครับก็ผมรู้สึกว่าน่าจะมีรายการด้วยเนาะรายการ High Season ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็มีซีรีส์ของเฮียจิมวันนี้ซึ่งน่าจะ on เป็น อี พี สุดท้ายแล้วซีรีส์ออยใช่ครับแล้วก็มีซีรีส์
ใช่
The Trainee ครับผมที่ใกล้จะ on แล้ว
โอเคอ่ะฝากค่ะฝากแฟนๆเลยค่ะฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝากให้แฟนๆร้องตามพวกเรา
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับนี่ก็เป็นรางวัลอ่าเรียกว่ารางวัลแรกเลยก็ได้เนาะรางวัลแรกอย่างเป็นทางการของเราสองคนนะครับคู่จิ้นหน้าใสนะครับก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอยติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับก็ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับพวกเราสองคนก็รักทุกคนเช่นกัน
ก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลนี้ก็อยากจะบอกว่า รางวัลส่วนเนี้ยคือมาจากแฟนคลับด้วยครับแล้วก็มาจากพี่ๆทีมงานทุกคนที่แบบทุ่มเทแรงกายแรงใจครับผมก็อยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคน
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะสองสามโอเคครับ จิมมี่ซีกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ วันนี้ก่อนค่ะอันนี้ก่อนนะ